อ๋อ อย่างโร่ชวนนะคะ ไม้ละ25หยวน อย่างโร่ชวนก็คือเนื้อแกะนะคะ เสียบไม้ปิ้งย่าง ก็ไม้ก็ยาวใหญ่ 25หยวนก็ถือว่าคุ้มนะกินอิ่มอยู่ <laughs> ซุ้มนี้นะคะ บูธนี้เป็นบูธอาหารเทียนอันเหมินจัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะ แล้วก็ยังมี น้ำนะคะ เครื่องดื่มเป็นน้ำสาลี่18หยวนต่อแก้ว แก้วละ18หยวน เพราะว่าสาลี่ถ้าทานในช่วงนี้นะคะ อากาศที่กรุงปักกิ่งแห้งนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวเนี่ย เครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำสาลี่ค่ะ เพราะว่าสาลี่ก็คือมีสรรพคุณชุ่มชื้นนั่นเอง บำรุงปอดด้วยนะคะ แล้วก็อ๋อมีเปี๊ยะเหมือนติงโร่ด้วย เปี๊ยะก็จะเป็นไส้เนื้อ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือเปล่านะคะ10หยวน อาหารมอสโกเป็นอะไรเอ่ย มีพายแอปเปิลของสไตล์รัสเซียด้วยนะคะ15หยวน คือถ้ามาในงานนะคะ ไม่ใช่มีแค่เฉพาะอาหารปักกิ่ง อาหารต่างชาติที่เป็นจากร้านอาหารที่อยู่ในกรุงปักกิ่งเนี่ยเขาก็มาออกบูธได้ แล้วก็มีจุดเนี่ยนะคะ กระจายกันอยู่เดินไปถ่ายรูปเสร็จเหนื่อยๆนะคะ เกิดหิวขึ้นมาเห็นบูธไหนกลิ่นอาหารหอมๆเนี่ยแวะเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วราคาก็คือจากป้ายข้างบน 30 หยวนนะคะ 15 หยวน 15 หยวนนี่ก็คือพายแอปเปิลต่อกล่องนะคะ 15 หยวน แล้วก็เป็นพายแอปเปิลสไตล์รัสเซียด้วย แล้วก็เป็นกุ้ง 烤培根เซียจวน เบคอนห่อกุ้งเหรอ อุ้ยน่าสนใจ 30 หยวนต่อไม้ค่ะ เป็นทั้งเบคอนทั้งเนื้อกุ้งนะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะสูงหน่อย นี่แล้วนี่ก็มี ปั๊มค่ะ ใครที่ชอบตาประทับนะคะ สะสมนะคะ ข้างบนเป็นตาประทับสนามกีฬารังนกค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ปั๊มให้ ก็คือต้องจ่ายตังก่อนเขาถึงจะประทับให้นะคะ多少钱一本呢？
啊，
盖章这个多少钱啊？
38。
38ราคานะคะ ต่อเล่ม 38 หยวนค่ะ แล้วก็ตาประทับเนี่ยมีหลาย ๆ อย่าง ก็คือเป็น สัญลักษณ์ของกรุงปักกิ่งทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังต้องห้าม ประตูอู่เหมินนะคะจัตุรัสเทียนอันเหมิน สนามกีฬารังนกเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะคะ แล้วยังมีอะไรอีก ฉีเหนียนเตี้ยน ตำหนักฉีเหนียนเตี้ยนค่ะ ก็คืออยู่สถานที่สำคัญของกรุงปักกิ่งนะคะ สถาปัตยกรรมโบราณ เป็นซุ้มประตู เป็นตำหนัก ในพระราชวังต้องห้ามนะคะ แล้วก็อย่างสนามกีฬารังนกที่รพีพันธ์เห็นเมื่อกี้นี่ก็เห็นไหมคะ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ปั๊มให้ไม่ต้องกลัวว่าจะปั๊มเสีย เป๊ะมากนี่
最后一本了，谢谢啊，
เป๊ะ
齐了是吧？
เป๊ะสุด
行了。
好嘞，自己盖我给你盖啊。
ๆ นี่พอ
我看。
<laughs> ก็คือพอจ่ายแล้วนะคะ ก็จะได้เล่มนี้มา แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าคุณจะปั๊มเอง หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่ปั๊ม คนที่ซื้อนะคะ สามารถจะเลือกได้ว่าคุณจะซื้อสมุดนะคะ สมุดที่เก็บรวบรวมสะสมเนี่ย คุณจะปั๊มประทับตาเองก็ได้ หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนประทับ เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าตัวเองประทับเองเนี่ยอาจจะไม่ชัวร์กลัวว่าจะปั๊มเสียนะคะ ก็จะเลือกให้เจ้าหน้าที่เป็นคนประทับซะเยอะ นี่แล้วก็มีให้เลือกนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่แบบเดียว มีอีกเล่มหนึ่ง อันนี้จะเป็นอีกแบบนะคะ ถ้าจุดนี้ก็จะเป็นตาประทับนี้ ถ้าไปที่จุดอื่น ก็จะเป็นตาประทับอีกแบบหนึ่ง โอ้ แล้วอันนี้นี่ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ มันเป็นเซตเลย ในงานไม่ได้มีแค่ไฟชมโคมไฟนะคะ สีสันสวยงาม ถ้าใครที่มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ อย่างจันทร์ถึงศุกร์ราคาตั๋ว 88 หยวนค่ะ แล้วก็ผู้ที่มาเที่ยวชมนะคะ ไม่เพียงจะได้ชมโคมไฟหลากสีสันที่สวยงาม มากเป็นพิเศษเท่านั้น แต่ยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมได้หลาก หลายรูปแบบด้วยนะคะ เพราะว่างานนี้ก็คือมีทั้งเที่ยวชมความงามของโคมไฟใช่ไหมคะ ที่เห็นก็คือหลากแบบหลายสีสันแล้ว ก็ยังมีการออกร้านขายอาหาร 150 ร้านประมาณนี้นะคะ 100 กว่าร้านด้วยกัน ก็คือให้ทั้งได้ซื้อของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ยังได้ซื้ออาหาร แล้วพื้นที่จัดงานนะคะ อย่างที่บอกว่า 400,000 ตารางเมตรนะคะ จัดอยู่ที่สวนหยวนโป๋หยวนของที่กรุงปักกิ่งทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้นะคะ เขาก็จะมีแบ่งออกเป็น 9 ธีมหลัก โคมไฟนะคะ ก็มีชุดใหญ่ชุดเล็กนะคะ กว่า 200 ด้วยกัน กว่า 200 เซตด้วยกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทายปริศนานะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็จะมีการเล่นกิจกรรมเนี่ยทายคำทายปริศนากันมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะ แล้วถ้าคุณทายถูกนะ ก็จะได้ของรางวัล อย่างอันนี้ อะไรเอ่ย อีตั๋วหงควาโถช่างใต้ ดอกไม้แดงนะคะ หนึ่งดอกประดับอยู่ บนศีรษะเนาะ แล้วก็อีเจียนจินอีเซินช่างใกล้ แล้วก็มีชุดอะไรชุดเกราะหรือเปล่า จินอี ชุดอะไรเอ่ย จินอีเว่ยจะมีองครักษ์เนาะ ถ้าคำนี้เคยได้ยินที่ว่าเป็นองครักษ์ ในยุคสมัยโบราณเนี่ย เขาจะมีจินอีเว่ยตำแหน่งนี้อยู่ด้วย แล้วก็ สวมชุดนะคะ จินอี ประดับดอกไม้แดงบนหัว แล้วมีอะไรอีก อีเต้าเทียนเลี่ยงปากเกอช่าง พอฟ้าสว่างแล้วก็ร้องเพลง อีช่างเชียนเหมินว่านผู้ใคร บ้านเรือนต่างๆก็เปิดประตู โอ้ แล้วพี่พันธุ์ไทยออกแล้วน่าจะเป็นพ่อไก่นั่นเอง ไก่ขันเนาะ ใช่ไหม เพราะว่ามีดอกไม้แดงประดับบนหัว แล้วก็มีชุด จินอี แล้วพี่พันธุ์ว่าน่าจะเป็นชุดงามชุดสวยหรือเปล่า สวมบนตัวเนาะ ก็สวมใส่ แล้วก็ พอฟ้าสว่างก็ขับขานร้องเพลง ก็พ่อไก่ก็ร้องปลุกนะคะ แล้วพอมีอีช่าง พอร้องออกมาบ้านเรือนต่างๆนะคะ นับพันนับหมื่นเนี่ยก็คือเปิดประตู ก็คือตื่นนั่นเอง น่าจะเป็นพ่อไก่เนาะ这个是要有答案是吧？这个是不是公鸡啊？อ๋อ ถูกจริงๆด้วยค่ะ เป็นพ่อไก่ ดีจังเลยดูเอ๊ะ锦衣是什么？锦衣它的意思是漂亮的衣服吗？อ๋อใช่แล้วเมื่อกี้แล้วพี่พันธ์ลองถามนะคะ อย่างคำว่าจินอีนี่ จินอีตรงคำนี้ ก็คืออะไร คือชุดที่สวยๆงามๆนี่ แล้วก็สวมใส่โอเคโอเค ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับตัวเองหน่อย ดีจังเลยเมื่อกี้ยังคิดอยู่ว่าคำเนี่ยจะดูออกไหม นี่ ทายถูกมาหนึ่งปริศนาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะปริศนาเนี่ยถ้าเรียนภาษาจีนมาเนี่ยแล้วก็มาเที่ยวในช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น งานโคมไฟเนาะโคมไฟประดับเนี่ยเขาก็จะมีทายปริศนากัน ถ้าดูละครจีนโบราณเนี่ยก็น่าจะเห็น ที่พระนางนะคะเขาจะมี ออกมาเที่ยวชมงานโคมไฟแล้วก็จะมีแวะจุดต่างๆนะคะ จะทายปริศนาอย่างนี้ อันอื่นแล้วพี่พันธุ์ไม่ขอดูแล้วกลัวทายไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ จะพาไปดูที่จุดอื่นต่อ เห็นไหมคะกิจกรรมแต่ละบูธเนี่ยเขาก็มีหลายบูธนะ เดี๋ยวนะ น่าจะประมาณ กี่บูธอ่ะไม่แน่ใจ เพราะจริงๆแล้วพี่พันธ์ก็มีข้อมูลมานะ แต่ไม่ว่างดูเลย พื้นที่จัดงานโคมไฟกว่า 400,000 ตารางเมตร แบ่งออกเป็น 9 ธีมหลักนะคะ กว่า 200 โคมไฟชุดนะคะ ขนาดใหญ่เล็กเนี่ยกว่า 200 เซตด้วยกัน แล้วโคมไฟห้อยประดับตกแต่งนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีตามต้นไม้ต่างๆนะคะ นับแสนชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ 400,000 ตารางเมตรเนี่ยสวยงามส่องสว่างแน่นอน แล้วก็ วัตถุประสงค์นะคะ ก็คือของการจัดงานก็คือเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างหนึ่งแล้วก็ เฉลิมฉลองวันชาติจีน 1 ตุลาคมด้วยค่ะ เพราะงานนี้จัดตั้งแต่ 15 กันยายนนะคะ แล้วก็จะยาวไปถึง 31 ตุลาคมค่ะ ถ้าใครที่มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ราคาตั๋วจะอยู่ที่ประมาณ 88 หยวนค่ะ แล้วก็ผู้ที่มาเที่ยวชมนะคะ ไม่เพียงจะได้ชมโคมไฟหลากสีสันที่สวยงาม มากเป็นพิเศษเท่านั้น แต่ยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมได้หลาก หลายรูปแบบด้วยนะคะ เพราะว่างานนี้ก็คือมีทั้งเที่ยวชมความงามของโคมไฟใช่ไหมคะที่เห็นก็คือหลากแบบหลายสีสันแล้วก็ยังมีการออกร้านขายอาหาร 150 ร้านประมาณนี้นะคะ100 กว่าร้านด้วยกัน ก็คือให้ทั้งได้ซื้อของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ยังได้ซื้ออาหารได้ อาหารที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ อาหารจีนด้วยนะ อย่างบูธเมื่อกี้ก็คือเป็นร้านอาหารมอสโกนะคะ มาเปิดร้าน แล้วก็ยังได้มีเกมสนุกสนุกนะคะ อย่างเมื่อกี้เกมทายปริศนานั่นเอง แล้วก็ยังมีโยนห่วงนะคะ เหมือนงานวัดที่สนุกแน่นอนนะคะ เด็กเด็กเมื่อกี้ในจุดตรงนั้น คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็หยุดให้เด็กเล่นกันเพลินเลยนะคะ เพราะว่าห่วงที่เขาให้โยนเนี่ยก็หลายสิบห่วงอยู่ แล้วอย่างร้านอาหารนะคะ ที่บอกว่า เป็นแบรนด์ดังด้วยนะ อย่างเช่น ร้านหม้อไฟเนื้อแพะตงหลายซุ่นค่ะ ก็คือเป็นแบรนด์ร้านอาหารฮาลาลที่เก่าแก่ของปักกิ่งนะคะ เปิดมาตั้งแต่นะคะ จุดเริ่มต้นของเขาก็คือตั้งแต่ปี 1903 นู่นนะคะ แล้วก็เป็นอาหารฮาลาลด้วยนะคะ ใครที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ถ้าเห็นแบรนด์ของตงหลายซุ่นเนี่ยก็คือทานได้
这个已经是荔枝没。
สีแดงจะเป็น <laughs> ลิ้นจี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาเลยแนะนำว่าเอาสีเขียวไป เพราะว่าเราจะเอาอันนี้ไปแล้ว ก็จะได้มีความหลากรสนั่นเอง
而且这有这个，
那我就要三个啊
我们有漆扇，
是什么？
就有漆扇哦，就是买我们的点心做漆扇可以便宜，
哦，这个哦，เห็นไหมคะ
就是拿这种的，然后自己来做。
ก็คือสามารถจะทำได้ลองทำดูได้เอง แล้วพัดเนี่ยก็คือถ้าจะทำในงานนี้นะคะ ก็คือที่บูธนี้ เขาจะได้ราคาพิเศษถ้าเราซื้อของของเขานะคะ那如果
包括这样。
做这个的话，便宜是多少钱？
啊，我们正常的话。
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ